โตโยต้า Supra ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่มีเสน่ห์ที่สุดในตลาด โดยได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น รุ่นปีนี้ยังคงมีพื้นฐานจากความร่วมมือกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่ถูกปรับจูนและตกแต่งในแบบฉบับของโตโยต้าเพื่อให้ สองพันยี่สิบห้า นี้คือระบบกันสะเทือนที่ได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองต่อถนนได้แม่นยำและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น รวมถึงระบบบังคับเลี้ยวที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฟังก์ชันระบบควบคุมเสถียรภาพที่สามารถปรับระดับได้มากขึ้น เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกรูปแบบการขับที่ตนชื่นชอบได้มากที่สุด ภายนอกของ Supra สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเส้นสายที่ดุดันตามสไตล์รถสปอร์ตคลาสสิก แต่เพิ่มรายละเอียดใหม่ๆ เช่นชุดไฟหน้าเลดทรงเรียวใหม่กันชนหน้าที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตมากขึ้น รวมถึงชุดล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแรงได้เป็นอย่างดี สีตัวถังในปีนี้มีให้เลือกเพิ่มอีก สอง สีพิเศษ คือสีเทาแมตต์กราไฟต์และสีน้ำเงินโซนิก ซึ่งทั้งสองสีมีเฉพาะในรุ่นพิเศษเท่านั้น สัดส่วนตัวรถยังคงเหมือนเดิม คือความยาวประมาณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้รถมีความสมดุลและคล่องตัวอย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Supra สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงวัสดุให้มีความพรีเมียมมากขึ้น โดยเฉพาะแผงคอนโซลกลางและบริเวณแผงประตูที่บุด้วยหนังแท้และวัสดุซอฟต์ทัช นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนชุดหน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่มีความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางในตัวรวมถึงฟังก์ชันเสียงสั่งการที่สามารถจดจำเสียงพูดของผู้ขับได้อย่างแม่นยำ ชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่งถูกติดตั้งในรุ่นสูงสุด ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบ ที่นั่งในห้องโดยสารเป็นแบบสปอร์ตเต็มตัว ปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางหุ้มด้วยหนังอัลกันตาราและมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศในตัว เข็มขัดนิรภัยสีแดงแบบสปอร์ตถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อเน้นภาพลักษณ์ความเป็นรถสมรรถนะสูง เบาะนั่งตำแหน่งคนขับได้รับการออกแบบให้มีองศาเอียงพิเศษเพื่อให้รู้สึกใกล้กับตัวรถมากขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสนุกในการขับขี่ ทางด้านเครื่องยนต์ Toyota Supra ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีให้เลือก สอง รุ่นคือรุ่น สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร และรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเทอร์โบที่พัฒนาให้มีกำลังสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบแปด แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย ระบบเกียร์ยังคงใช้แบบอัตโนมัติ แปด จังหวะพร้อม paddle shift และยังมีตัวเลือกเกียร์ธรรมดา หก จังหวะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการควบคุมแบบดั้งเดิม ขับเคลื่อนล้อหลังทุกรุ่นอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรทำได้ภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วและแรงในระดับซูเปอร์คาร์ ระบบท่อไอเสียแบบ active ช่วยให้เสียงของเครื่องยนต์ดุดันเร้าใจขณะขับในโหมดสปอร์ต ช่วงล่างของซูปราปีนี้ได้รับการจูนใหม่ทั้งระบบโช้คอัพและคอยล์สปริง เพื่อให้สามารถควบคุมได้ดีทั้งในทางเรียบและทางโค้ง การบังคับเลี้ยวยังถูกปรับให้ตอบสนองไวขึ้นแต่ยังคงเสถียรในความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีระบบ Adaptive Variable Suspension ที่สามารถปรับระดับความหนืดได้ตามลักษณะการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Comfort หรือสปอร์ตก็สามารถเลือกได้จากหน้าจอหลักภายในรถ ระบบความปลอดภัยใน Toyota Supra สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบอ่านป้ายจราจร และระบบเตือนมุมอับสายตารวมไปถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยจอดหรือขับในที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก ถุงลมนิรภัยมีให้ถึง แปด ตำแหน่งรวมถึงระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเบรก เอ บี เอส ที่มีประสิทธิภาพสูง ความสะดวกสบายภายในยังรวมถึงระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมระบบกรองอากาศพิเศษปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบสัมผัส ระบบ Smart Entry และการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Toyota Connected บนสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถจากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการล็อกประตูตรวจสอบตำแหน่งรถหรือแม้แต่การตั้งอุณหภูมิภายในห้องโดยสารก่อนขึ้นรถ Toyota Supra ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกผลิตจำนวนจำกัดในบางสีและบางรุ่นพิเศษ เช่นรุ่นคาร์บอน Edition ที่มีหลังคาและชิ้นส่วนบางอย่างผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนัก และมีการตกแต่งพิเศษเฉพาะรุ่นราคาเริ่มต้นของ Supra สองจุดศูนย์ ลิตรในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาท ส่วนรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถที่ให้ทั้งสมรรถนะระดับสูง เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ Toyota Supra ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่รักษาตำนานของรถสปอร์ตญี่ปุ่นไว้ได้อย่างสง่างาม แต่ยังกลายเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่ารถที่ขับสนุก เทคโนโลยีทันสมัยและมีความปลอดภัยครบครันนั้นสามารถอยู่รวมกันในแพ็กเกจเดียวได้อย่างสมบูรณ์แบบ และหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ หรือรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวเพื่ออัปเดตข่าวสารรถยนต์ก่อนใคร